แล้วเราก็จะเอาไอ้เนี่ย crumble น่ะมาใส่ข้างหน้าเนาะ Can you turn around? <laughs> สวัสดี <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเจอกันอีกแล้วเนาะในชุดเดิม เอ่อน้ำกำลังจะเฮ็ดขนมเนาะ Apple Crumble นะจ๊ะตอนแรกน้ำจะบ่ถ่ายหรอก แล้วที่น้ำคิดในใจเออจะเพื่อใครอยากเอาไปเฮ็ดขายเล่าให้น้ำฟังแหน่เด้อจ้ะว่าบ้านเฮามีขายแบบใดหยังจั่งใดเนาะแต่ว่า Apple Crumble อันนี้แซ่บเด้อจ้ะน้ำก็เลยอยากแชร์เนาะเพื่อใครอยากเอาไปทำขายเอาไปนั่นจั่งซี้นะก็บ่ได้หวงสูตรหวงหยังหรอกจ้ะ <laughs> เนาะใครอยากเฮ็ดลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะอาจจะขายดีก็ได้เดะถ้ามันแซ่บมันบ่แซ่บบ่ถูกปากเจ้าของก็ลองปรับปรุงเอาเด้อจ้ะเนาะหวังคลิปนี้น้ำก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ใครหลายๆคนเนาะจ้ะอันดับแรกนะคะท่านผู้ชมเราก็ต้องปลอกเปลือกเนาะ <laughs> ปอกปลอกเปลือกคือซั่นว่าปอกเปลือกแอปเปิลปอกเปลือกแอปเปิลแล้วก็เอาไส้ออกเด้อจ้ะไส้ออก ส่วนกะละมังนี่เป็นน้ำกับน้ำเกลือเด้อจ้ะผสมเนาะมันจะบ่ได้เอ่อเขาเอิ้นหยังดำหรือแดงประมาณนี้เนาะน้ำก็บ่ได้เฮ็ดขนมโดนแล้วแหละส่วนมากแฟนน้ำแหละจะชอบไปซื้อกินเนาะเพราะว่ามันสะดวกไงอยู่นี่อยู่ใดเขาก็มีขายอิหยังประมาณนี้เนาะแต่น้ำมีแอปเปิลเยอะอิหยังซี้นะอันนี้ก็แล้วอันนี้ก็แล้วแต่คนมักเด้อจ้ะปกติเขาจะมีไอ้แอปเปิลสำหรับเฮ็ดกับข้าวโดยเฉพาะเขาเอิ้นว่า Apple Cooking เดี๋ยวน้ำจะเอาขึ้นให้เด้อจ้ะว่า Apple Cooking เป็นจั่งใดเป็นแบบใดเนาะแต่มื้อนี้น้ำมีแอปเปิลสีเขียวเป็นแอปเปิลเอ่อ Granny Smith เด้อจ้ะเขาเอิ้นเนาะมันจะออกเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆส้มๆก็แล้วแต่คนมักนะจ๊ะโอเคมาลงมือปอกกันเลยจ้ะพี่น้องอันเปลือกน้ำก็ปอกใส่ซิงค์ไปเลยเด้อจ้ะแล้วน้ำจั่งเก็บไปเก็บไปใส่ถังขยะรอบหนึ่งน้ำใส่ถุงมือเพราะความสะอาดเนาะจ้ะพี่น้องเพื่อความสะอาดเนาะเฮ็ดขนมไงเพราะว่าน้ำต้องนวดแป้งอิหยังซี้นะเอาไปปั้นก็ได้เด้อจ้ะแต่ว่ามื้อนี้น้ำสินวดมีอารมณ์อยากนวด นี่ ปอกเสร็จแล้วนะจ๊ะ อันนี้ปอก ปอกทุกลูกเลยเนาะที่น้ำมีอยู่ตอนนี้น้ำก็จะเอาไส้ออกนะคะท่านผู้ชม การปาดก็แล้วแต่คนมักเด้อจ้ะ ส่วนน้ำแล้วน้ำมักแบบปาดชิ้นใหญ่ๆ เพราะว่าตอนที่เราเอาไปอบหรือว่าเอาไปอหย่างเสร็จแล้วมันยังมีก้อนของแอปเปิลอยู่ มันจะได้เป็นกรอบๆเนาะ แต่บางคนเขาก็มักแบบเละๆไปเลยเด้อจ้ะ แต่ส่วนส่วนน้ำอะน้ำมักแบบยังมีก้อนแอปเปิลกรอบๆอยู่เนาะจ้ะอย่างแฟนน้ำแกก็มักแบบเละๆเนาะ แต่น้ำจะเฮ็ดแบบกรอบๆผสมเละๆเนาะจ้ะ โอเคเราก็มาลงมือปาดเอาไส้ออกกันเลยนะคะท่านผู้ชม Still recording. มีผู้ช่วย Your helper.
That's within my eye.
Mm, that one so right actually. Wow. Mambo! Mambo, you okay? What you done to your eye? Hey, Bambo. Mambo, Bambo, Mambo, Bambo. ตัวนี้น้ำกระปอกเสร็จแล้วเนาะจ้ะ เห็นบ่เวลาเราเอาอั่นเกลือใส่ในน้ำเนาะจ้ะ แอปเปิลมันจะได้บ่เปลี่ยนสีเนาะ มันก็จะออกมางามๆ ตอนนี้น้ำก็จะล้างเนาะ แล้วเราก็เอาไปกวนใส่หม้อเนาะ โอเค ขอเวลาแป๊บนึงนะคะท่านผู้ชมโอเค ตอนนี้น้ำก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาทำไส้กันเนาะ ถ้าใครยังมักแบบน้ำมักแบบกรอบๆไม่ต้องสุกเยอะ เพราะว่าเราต้องเอาไปอบอีกรอบนึงเนาะ อันนี้น้ำก็เช็ดแบบแป๊บเดียวเนาะจ้ะพี่น้อง เราก็มาเฮ็ดใส่กันเลยจ้าพี่น้อง ใส่น้ำตาลนะคะท่านผู้ชม ใส่ครึ่งหนึ่งเด้อ ครึ่งหนึ่งที่เราตวงไว้นะ เพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งเราจะเอาไปใส่หน้าเด้อจ้ะ เอาไว้ใส่ใน crumble เนาะ ครึ่งหนึ่ง แล้วก็น้ำอหย่างก็ <laughs> ถามฝรั่งเศสว่าอหย่างก็ <laughs> เลมอน น้ำ น้ำ เอ่อ มะนาว บ่แม่นอหย่างสีเหลืองอะ เลมอนล่ะ ใส่ลงไปเลย โอเคจ้ะ แล้วก็กวน เขาก็มาเฮ็ดหน้าเนาะ ก็เป็น crumble เนาะจ้ะ แป้งน้ำก็ตวงไว้ให้แล้วเนาะ ตวงไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ใส่ลงไปเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่ลงไปเลย โอเค ใส่แป้งลงไปแล้วนะคะท่านผู้ชม แล้วน้ำตาลอันนี้เนาะ ก็เหลือจากที่เราใส่แอปเปิลเนาะจ้ะ เราก็เอามาใส่ ใส่ลงไปในแป้งเลยเนาะ ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปเลย แล้วก็เนยนะคะ ที่เรา ที่เราชั่งไว้แล้วเนาะ ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปเลยเนาะ แล้วเราก็นวดให้เข้ากันเลยนะคะท่านผู้ชม นวดไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าใครมีเครื่องใช้เครื่องก็ได้เนาะ แต่สำหรับน้ำแล้วนะว่านวดใช้มือ มันจะออกมาเป็นก้อนๆเหมือนเป็น crumble ดีกว่าแบบใส่เครื่อง อันนี้ก็แล้วแต่คนมักเนาะ ถุงมือก็ใหญ่ๆเลยจ้ะ ถุงมืออันนี้ลักมาจากอู่สมรสเลยจ้ะ แล่นไปอั่นถามเขา เธอมีถุงมือบ่ อันให้ฉันแหน่จักคู่ว่าซั่นว่า เขาว่าเอาไปเฮ็ดหยัง เธอสิไปเฮ็ดงานบ่ บ่ ถุงมือก็สะอาดเลยแต่เปิดออกมาจากกล่องใหม่ๆเลยเนาะ นวดไปเลยนะจ๊ะ นั่นแหละ ถ้าใครเฮ็ดขายเนาะ ก็แบบว่าเพิ่มปริมาณเด้อจ้ะ ไปเรื่อยๆเนาะ เพิ่มปริมาณ สมมุติว่าร้อยกรัมจั่งซี้ก็เพิ่มเป็นสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยเนาะ เพิ่มทุกอย่างไปเนาะ นวดไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม นวดจนมันเป็นเข้ากันพุ้นละ พุ้นเด้ พุ้นละ พุ้นละ <laughs> บ่ตกเสย นี่เห็นบ่ มันก็จะเป็นแบบครุม ครุม crumble นี่ล่ะ เขาเอิ้น crumble ญ้อนมันเป็นแบบนี่ล่ะ <laughs> เจมี่โอลิเวอร์ โอ้ ออกชื่อบ่ได้ ออกชื่อบ่ได้ เชฟต้องอายเลยนะเนี่ย เชฟน้ำเนี่ย ครัวคุณน้ำเลยจ้ะ ถ้าน้ำบ่ออกกำลังกายน้ำก็บ่กล้ากินดอกจ้ะ เพราะมันทั้งน้ำตาลทั้งแป้งเนาะ เสร็จแล้วจ้าพี่น้องนี่ ออกมาเป็นแบบนี้แหละ ประมาณนี้แหละ ที่ใครเคยกินก็ <laughs> รู้ดีเนาะ <laughs> ว่าเป็นแบบไหนเนาะ ตอนนี้แอปเปิลของเราก็ครึ่งสุกครึ่งดิบนะคะ ยังไม่สุกดีเนาะ เราก็จะมาตักใส่ภาชนะเนาะ คืออันนี้อย่าง <laughs> นี่ล่ะ เอา เอาตักใส่นี่ล่ะพี่น้องจ้า โอ๊ย ภาชนะนี่ก็แล้วแต่นะคะ ถ้าทำขายก็ต้องใส่ ไอ้ที่เป็นฟอยล์อะเนาะ เป็นฟอยล์ถ้วยๆนะ สูตรนี้บอกรับรองเลยแซ่บ อร่อยมาก เป็นหยังอั่น น้ำสิเว้าให้ฟังเป็นหยังน้ำถึงบ่มักเฮ็ดขนม เพราะว่าน้ำเฮ็ดงานโรงงานขนมสิบปีเด้อจ้ะ หลายกว่าสิบปี น้ำก็เลยบ่ค่อยเฮ็ดขนมอยู่บ้าน โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เป็นประมาณนี้เนาะ พยายามบีบบีบลงไปเลยจ้ะ ให้มันอันนี้เนาะ แล้วเราก็จะเอาไอ้เนี่ย crumble น่ะมาใส่ข้างหน้าเนาะ ให้มันเท่ากันนะคะท่านผู้ชม เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม เป็นอะไรที่ง่ายเนาะ เพราะว่าน้ำเคยเฮ็ดแล้วไง ก็ง่ายอีหลีแหละ ใครเฮ็ดได้เบิด เฮ็ดไปขายแซ่บพร้อมเนาะจ้ะก็อาจจะเปื้อนนิดหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง ตอนนี้น้ำจะเอาไปอบเนาะ ก็ อุณหภูมิที่ สองร้อย องศาเซลเซียส แล้วก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีเด้อจ้ะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนี่จะแบบว่ากินได้เลยเนาะ โอเคท่านผู้ชมเรามีตัวช่วยนะคะตอนนี้ Can you turn around? <laughs> เดี๋ยว จะคิดอีหยังดอก Not for you first.
ตามจริงอะน้ำจะกินมื้ออื่นเนาะแต่พี่วิน <laughs> แกอยากกินนั่นแหละ ออกมาน่ากินเลยทีเดียวเนาะมามามาซิม พี่วินแหละนิสัยบ่ดีชวนน้ำกิน เขากินกับไอศครีม หรือว่ากินกับครีมก็ได้เนาะตักให้น้ำเยอะเกิน มาแล้วจ้าน้ำสิซิมให้เบิงอืม อืม
Hot.
Not really. Mm, it's good because it's still sour. อืม อืมแซ่บ อร่อยมาก สูตรนี้อร่อยมากบอกเลย ชมตัวเองละแอปเปิลเป็นตอนๆเลยอ่ะ อืม Good.
Mm.
Very good.
Nice.
Good chef.
Good job.
<laughs> โอเค พี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ถ้าใครอยากทำขายทำได้นะคะ สูตรนี้ขายได้เลยบอกตรงเนาะ แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าโชคดีสุผู้สุคนพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย
Bye bye.
<laughs>
Mm. Mm. Mm.
Good.
<laughs> That's really good. <laughs>
Yeah. Master Chef, isn't it?
Mm.
Yeah, when it cool down.
Is it, did you use everything then?
Yeah. It's very good recipe.
Mm.
Mm.
Mm. Not too soft, not too crunchy, I reckon.
Mm. That's how I like it.
Mm. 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 Mm.
Yeah, I'm going up.
Mm.
The best.
<laughs> It is the best. It's really good. Yeah. Oh, ten out of ten.
Ten out of ten.
Yeah, it's really good.
Yeah.
And crunchy. It's just nice.
Mm. Okay.
Mm-hmm. เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ